โอ้ดูดิ เนี่ยดูดิเดี๋ยว
ไม่อยากเป็นนะคะ
ไม่ร้อง
อะไรจะหายสักที
โอ้แม่ก็เป็น ใจเย็นๆไม่ร้องไม่ร้องไห้
พี่สิงห์ไม่ต้องร้องครับ ยิ่งร้องมันยิ่งขึ้น
ลูกต้องนอนเยอะๆลูกต้องกินดีๆกินดีๆหมายถึงลูกต้องกินเนื้อสัตว์อย่างที่คุณแม่บอกกินโปรตีนเยอะๆลูกกินไม่ดีเห็นไหมลูกไม่กินข้าวเห็นไหมครับ
อย่าร้อง ร้องแล้วต้องกิน อันนี้ลูกกินน้อย ลูกเลยแพ้ เข้าใจไหมครับ
ลูกต้องไม่นอนดึกคันใช่ไหมดูดิดูดิทุกคนอยู่พี่สิงห์ก็เป็นลมพิษดูดิ เป็นเหมือนแม่เลยไหนเงยหน้าดิ โอ้ดูขึ้นหน้าเลยลูกแม่ หาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าต้องใช้เวลาให้ร่างกายมันสร้างภูมิขึ้นมาภูมิตก
ดีเอา
ดูดิที่เราดูตรงคอดิโอ้น้องสารจัง ดูดิลูกต้องกินวิตามินซีด้วยนะกินโปรไบโอติกกินวิตามินซีแล้วกินอาหารดีๆนะครับโอเคไหม กินเนื้อสัตว์เยอะๆกินโปรตีนเยอะๆที่แม่บอกนะโอเคไหม นอนอย่าดึกด้วยนะโอเคเปล่าบ้านใครเป็นบ้างคะตอนช่วงนี้จ๋าก็เป็นพี่สิงห์ก็เป็นดูดิโอ้สงสารจังใครเป็นเหมือนพี่สิงห์เหมือนจ๋าบ้าง
เดี๋ยวต้องเก็บผ้ากันแล้วนะ